สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เรามาเล่าถึงแบรนด์ต่อไปที่เป็นที่นิยมตามกระแสของพวกแนวที่เล่นลายเดือดลายมันกัน แนวที่เป็นกระแสและราคามาแรงก็จะเป็นแบรนด์ ที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆก็จะเป็น Affliction ลูกค้า เป็นแบรนด์ Affliction เนาะ Affliction เนี่ย ทำไมมันถึงแพง Affliction เนี่ยมันเป็น เสื้อที่ทำมาจาก เขาเรียกว่ามีส่วนผสมของผ้าฝ้าย ซึ่งเวลาเราใส่พวกผ้าฝ้ายเนี่ยสังเกตไหมสมัยก่อนโบราณโบราณเราจะใส่เสื้อม่อฮ่อมกันอะ เสื้อม่อฮ่อมแล้วมันเย็นสบายใช่ไหมนั่นแหละเหตุผลนั้นนั่นแหละเขาก็เลยเอามาผสมทำเป็นส่วนหนึ่งในเสื้อ Affliction เป็นผ้าฝ้ายใส่แล้วเย็นสบาย แล้วมันจะนิ่มมากลูกค้ารู้ไหม นิ่มเสื้อ Affliction ทุกตัวที่แม่ค้าจับผ่านมือแม่ค้าเนี่ยมันจะนิ่มใส่แล้วเย็นสบายมากโดยเฉพาะที่มันเป็นแบรนด์ไม้ไผ่นะ ถ้ามันเป็นแบรนด์ที่มันมีตัวไม้ไผ่อยู่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะ ที่มันมีแบรนด์ไม้ไผ่ เห็นไหมเห็นต้นไผ่อยู่ด้านข้างๆนี่ไหมเนี่ยที่มันมีต้นไผ่อย่างเงี้ยตัวนี้มันจะมีความพิเศษกว่าแบบ อื่นตรงที่เนื้อมันจะบางเบาใส่แล้วมันจะเย็นสบาย อ่าเห็นไหมราคาถ้าเป็นแบรนด์ที่มันมีต้นไม้ไผ่อยู่เนี่ยรู้สึกว่าราคามันจะไปแรงกว่า กว่าอ่า ตัวอื่นนะ มันจะมีราคาที่แรงกว่าตัวอื่นแต่มันก็ไม่ได้แรงถึงขนาดเสื้อวงดังๆที่เขาเล่นกันหรอกนะอันนี้มันก็เป็นกลุ่มเล็กๆสำหรับเยาวรุ่นอ่าสำหรับเยาวรุ่นแม่ค้ามองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเสื้อพวกนี้พวกผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยใส่กันมีแต่เด็กๆมีแต่เด็กๆเยาว